สวัสดีครับ หมอเต้ยนะครับ แพทย์ประจำ Mersi Clinic วันนี้เนี่ยหมอจะมาพูดถึงตัว Picosecond Laser นะครับว่าตัวเลเซอร์ชนิดนี้เนี่ยเอามาใช้แก้ปัญหาผิวของคนไข้ยังไงได้บ้างนะครับ หลักๆเนี่ยก็คือเขาเนี่ยจะปล่อยพลังงานลงไปเป็นคลื่นแสงทำให้เกิดแรงกระแทกทำให้ตัวเม็ดสีแตกกระจายเป็นอนุภาคเล็กๆนะครับหลังจากนั้นนะครับเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็จะเข้าไปจับกินอนุภาคเล็กๆดังกล่าวแล้วก็จะมีการขับออกจากร่างกายต่อไปนะครับก็จะทำให้ตัวรอยด่างดำต่างๆนะครับดูจางลงนอกจากนั้นนะครับพลังงานที่ส่งลงไปเนี่ยก็สามารถกระตุ้นคอลลาเจนนะครับทำให้ผิวเนี่ยดูเรียบเนียนกระจ่างใสขึ้นได้อีกด้วยครับ สามารถเอามารักษาในคนไข้กลุ่มไหนได้บ้างนะครับก็คือ หนึ่ง คนไข้ที่มีสีผิวไม่สม่ำเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระหรือรอยดำต่างๆบนใบหน้านะครับสองนะครับก็คือมีรูขุมขนที่กว้างไม่เรียบเนียนนะครับสามนะครับก็คือมีเรื่องของตัวหลุมสิวที่ค่อนข้างเยอะนะครับสี่นะครับเรื่องของตัวรอยแตกสีขาวนะครับห้านะครับก็คือปานตั้งแต่กำเนิดนะครับแล้วก็หกนะครับเรื่องของตัวรอยสักนะครับ เนื่องจากตัวเลเซอร์ชนิดนี้เนี่ยมีระยะพักฟื้นที่ค่อนข้างสั้นนะครับหลังจากที่เราทำไปในทันทีเนี่ยสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกตินะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยหมอก็จะแนะนำให้ทามอยเจอไรเซอร์หรือว่าครีมเนี่ยมาบำรุงให้มีความชุ่มชื้นนะครับหรือว่าคนไข้บางคนเนี่ยอาจจะมีความไวต่อแสงแดดที่เพิ่มมากขึ้นหลังจากที่เราทำเลเซอร์นะครับดังนั้นก็อาจจะต้องมีการทาครีมกันแดดอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงแสงแดดนะครับอย่างน้อยประมาณสองสัปดาห์หลังจากที่เราทำเลเซอร์ไปครับคนไข้คนไหนนะครับที่มีปัญหาดังกล่าวที่หมอพูดไปนะครับสามารถเข้ามาปรึกษากับแพทย์ที่ Mersi Clinic ได้ทุกสาขาเลยนะครับ